เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ ทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เป็นบ้านสวนที่สวยงามมากเลย เหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจ เจ้าของจัดสรรไว้อย่างดีครับ เหมือนรีสอร์ทเลยทีเดียวครับ อยู่บ้านเหมือนได้ไปเที่ยวอีกแล้วครับ แปลงนี้สวยๆอีกเช่นเคย บรรยากาศดีครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน เป็นบ้านสวนนะครับ มีผลไม้หลากหลายชนิด พื้นที่กว้าง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แปลงนี้พื้นที่ ห้าไร่นะครับ ห้าไร่กว้างขวาง ปลูกผลไม้วางระบบน้ำไว้เรียบร้อยครับ สำหรับท่านที่กำลังมองหาบ้านสวนอยู่ แปลงนี้เป็นสวนทุเรียนต้น ใหญ่ๆอย่างนี้เลย ใกล้เก็บผลผลิตได้แล้วครับ พื้นที่ห้าไร่ ตัวบ้านก็สภาพดีครับ ตัวบ้าน มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องน้ำ แถมแอร์ให้สองตัวครับ มีปั๊มน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น ใช้ประปาหมู่บ้านครับ ไฟฟ้าประปาสะดวก แหล่งอำนวยความสะดวกครบครัน ตัวบ้านก็มีบ่อน้ำตื้นครับ ไว้ปลูกบัวเลี้ยงปลาจัดสวนกันได้สบายๆในสวนนะครับ จัดไว้เป็นระบบระเบียบอย่างดีเลยทีเดียว มีทุเรียน หลายต้นเลยนะครับ ทุเรียนหมอนทอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้น อายุ สาม ปีครับ ปีหน้าก็พร้อมให้ผลผลิตได้แล้วครับ และยังอื่นอีก สามสิบ ต้น สวยๆครับ ดินดีน้ำดี งามดี ต้นไม้งามอุดมสมบูรณ์นะครับ มีส่วนที่เป็นสวนหย่อมกับศาลาริมน้ำด้วยสำหรับหลังนี้ครับ มีเลี้ยงปลาไว้ในบ่อด้วยนะครับ มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อ มีน้ำดิบจากคลองครับ ดื่มน้ำจากคลองมาได้ พร้อมกับปลาหลายชนิดครับ เจ้าของปล่อยไว้ราวๆสามร้อยตัว มีโรงเรือน มีบ้านพักคนงานด้วยนะครับ ห้องน้ำเครื่องปั่นไฟ ปั๊มน้ำ สนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันได้ครับ แปลงนี้อยู่ อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ห่างตัวจังหวัดแค่ ยี่สิบห้า กิโล ห่างโลตัสท่าใหม่ สิบ กิโล ทำเลดีเดินทางสะดวกครับ เป็นสไตล์บ้านสวน ราคาเปิดมาที่ เจ็ด ล้านบาทครับ บ้านพร้อมสวน สวนผลไม้ครับ ปีหน้าเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว ทุเรียนสาวครับ เก็บได้อีกยาวหลายปีเลย เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ นัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ